สวัสดีครับคุณประพลครับ
สวัสดีครับ
หลังจากนี้ไปผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครได้เจอกับคุณประพลหรือเห็นหน้าคุณประพลนี่ต้องหิวขึ้นมาทันทีเพราะธุรกิจที่มาเสนอวันนี้นี่บอกทางผมเลย
ครับ ครับครับ
เป็นธุรกิจอะไรครับ
เอ่อทำผงน้ำพริกครับ
ผงน้ำพริก
ครับเวลาเราจะทานน้ำพริกเราก็เพียงแค่เติมน้ำลงไปครับเพราะว่าปัจจุบันนี้การทานบริโภคน้ำพริก
ครับ
นะฮะมันก็บางทีมันจะเก็บไว้ไม่ได้นาน
ไปครับคุณประพลครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อประพลกิติพันธ์นะครับเอ่อเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Hot Dot Curry นะฮะเป็นผู้ผลิตและก็จำหน่ายผงน้ำพริกแกงปรุงรสกึ่งสำเร็จรูป และก็ผงน้ำพริกปรุงรสกึ่งสำเร็จรูปนะฮะธุรกิจของผมจริงๆเนี่ย มันเริ่มต้นเมื่อ ตอนที่ลูกสาวผมไปเรียนอยู่เมืองนอก แล้วก็พบปัญหาเรื่องอาหารไทยที่นู่นประกอบกับลูกสาวผมเองเนี่ยไม่สามารถที่จะทานพวกผงชูรสหรือสารกันบูดหรือพวกสารเคมีต่างๆได้ก็เดือดร้อนที่ทางบ้านจะต้องตำน้ำพริกส่งไปให้ที่เมืองนอก นะครับพอไปถึงที่นู่นปุ๊บมันก็เกิดมีอยู่ครั้งหนึ่ง น้ำพริกมันแตก นะฮะสิ่งที่อยู่ในห่อหรือข้าวของที่ส่งไปพร้อมๆกันก็เสียหายหมด นะฮะเราก็เลยต้องมานั่งคิดกันว่าจะทำยังไงดีถึงจะ ทำให้ลูกสาว สามารถทานอาหารไทยที่ต่างประเทศได้ เราผมก็เลยจับมันมามาอบ ในในครั้งแรกเนี่ยเราก็ทำเป็นเม็ดๆนะฮะคล้ายๆกับเออไม่ทราบรู้จักจตุคามรามเทพกันนะฮะ นะฮะเป็นก้อนๆลักษณะนั้นแล้วเราก็ไปอบให้มันแห้ง นะฮะจากนั้นเราก็ปรุงรสต่างๆให้อยู่ในเม็ดนั้นเลยแล้วเราก็ส่งไปทีนี้สะดวกครับเพราะมันแห้งน้ำหนักเบามาก แต่ประเด็นก็คือพอไปถึงที่นู่น เขาก็บอกว่ามันช้ากว่ามันจะละลายทั้งหมด ลูกสาวเองก็ไปโชว์โชว์กับเพื่อนเขาเรียกว่าอะไรแล้วก็บอกว่าเรียกมันว่า hot dot แล้วกัน จุดของความร้อนก็เป็นชื่อบริษัทนะครับ ปรากฏว่าผมก็กลับมาเปลี่ยนใหม่เอามาบดเป็นผงเพื่อให้ง่าย เขาก็ทีนี้ก็สะดวกกันเลยนักเรียนไทยที่นู่นก็อาศัย น้ำพริกของผมเนี่ยฮะ เอ่อประทังชีพกันนะฮะก็เพียงแค่วิธีการก็ง่ายๆครับเทใส่ลงไปในหม้อเนื้อสัตว์ใส่ผักอะไรก็ได้ครับใส่แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟก็จะได้แกงไทยรสชาติไทยแท้ครับ ซึ่งตรงนี้ ทางสถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรมก็ให้การรับรองเลยว่าน้ำพริกที่ผมทำเป็นรสชาติไทยแท้ครับ ก็จริงๆที่เรามาที่ Shark Tank เนี่ย จริงๆก็อยากจะขอความช่วยเหลือจากเหล่าบรรดา Shark ทั้งหลายนะฮะ ในเรื่องสองเรื่องก็คือเงินทุนที่จะดำเนินธุรกิจต่อนะฮะอีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากได้ความรู้องค์ความรู้เกี่ยวกับทางด้านการตลาดเพราะว่าผมกับภรรยาก็อายุมากแล้วไม่ค่อยมีความรู้นะฮะเคยได้รับเชิญไปออกงานไทเฟกถึงสองปีซ้อนติดต่อกันนะฮะจากกระทรวงอุตสาหกรรม ไปถึงเราก็ทำอะไรกันไม่เป็นนะฮะเนื่องจากว่าภาษาก็ไม่เป็นตัวลูกสาวเองก็ยังอยู่เมืองนอกนำบัตรก็มาเป็นปึ้งๆเลยแต่ก็ทำอะไรกันไม่ถูก เพราะว่า ค้าขายกันไม่เป็น เพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นนักคอมพิวเตอร์ภรรยาก็เป็นแม่บ้านอย่างเดียว ก็เลยคิดว่าถ้าถ้าได้ backup หรือว่าได้ได้การสนับสนุนจากทาง Shark ในเรื่องของการตลาดที่ดี เอ่อก็น่าจะ ทำให้บริษัทสามารถไปได้ นะเราเคยคิดว่าจะเลิกหลายทีแล้วแต่ แต่หลายๆคนเขาก็บอกว่าให้ทำต่อเพราะว่าผลิตภัณฑ์ผมเนี่ยมันเหมาะ กับนักเรียนไทยที่อยู่เมืองนอกครับ
ตอนนี้ต้องการอะไรฮะตอนนี้
ตอนนี้เราต้องการเงินทุนนะฮะ เอ่ออีกสามล้านสอง แบ่งออกเป็นสองส่วนนะฮะส่วนที่หนึ่งก็คือจะเอาไปต่อยอดธุรกิจก็คือจะเพิ่มเครื่องจักรเพราะว่าเรากำลังคิดที่จะทำผลิตภัณฑ์ใหม่ ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง นะฮะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือเอา
สามล้านสองนี่
ฮะสามล้านสองอีก
กี่เปอร์เซ็นต์ฮะของธุรกิจ
แปะว่าเราจะให้คือจริงๆแล้วเนี่ยเงินลงทุนเราสองล้านนะฮะ แล้วผมจะแบ่งหุ้นให้ทาง Shark เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งล้านหกแสนบาท อีกหนึ่งล้านหกแสนบาท จะเอาไปไป เป็นการระดมทุนเพิ่ม จากสองล้านให้เป็นสี่ล้าน เพราะว่าไอ้ตัวล้านหกเนี่ยผมจะต้องเอาไปคืนกับผู้ถือหุ้น อีก สามสี่ ส่วนเขาเพื่อเพื่อเพื่อที่จะลดสัดส่วนของเขาลง
สรุปสรุป สามล้านสองแปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือยังไงฮะ
ก็คือในในตัวเลขสามล้านสองเนี่ยนะฮะถ้าเราแบ่งออกเป็นสองซีกซีกแรกก็คือหนึ่งล้านหกแสน หนึ่งล้านหกแสนเนี่ยผมจะเอาไป จัดสรรปันส่วนคืนให้กับผู้ถือหุ้นเดิมที่เขาลงลงมาแล้วก็ลดอัตราส่วนสัดส่วนของเขาลงมาให้เหลือเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะฮะหลังจากนั้นอีกหนึ่งล้านหกที่ทาง Shark จะสนับสนุน ก็จะไปทำการเพิ่มทุนให้กับบริษัท รวมกับ ผู้ถือหุ้นเดิมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะต้องมาเติมอีกให้เป็นสองล้าน เพื่อให้
ถ้าถ้าอย่างนี้มัน
เงินลงทุนของบริษัทเป็นสี่ล้าน
ถ้าอย่างนี้คือล้านหกแสนแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
อ๋อไม่แต่ว่าแต่ว่าก็จะอีกต้องเพิ่มเข้าไปอีกล้านหกเลยนะฮะเป็นสองที่
แต่ณ ณแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือล้านหกไอ้เพิ่มทุนมันคุณจะเพิ่มอีกเท่าไหร่ก็ได้มันก็ตามสัดส่วนอะ
ครับ ครับเพิ่มตาม
อืม
แต่ณ
สัดส่วน
อืม
วันนี้ซื้อหุ้นคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ล้านหก
ซื้อจากผู้ถือหุ้นเดิม
ครับ
ทั้งหมดล้านหก
ใช่ครับ
แต่จริงๆจริงๆเอาเงินล้านหกไปจ่ายให้ผู้ถือหุ้นเก่าถูกไหมฮะ
ก็ ถูกต้องครับ
มันก็มันก็ยังไม่ได้ช่วยอะไรในธุรกิจโดยตรง
อ่าอ่าก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ
บริษัทตั้งมากี่ปีแล้วนะครับ
เอ่อจดทะเบียนนิติบุคคลเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นสามปีแล้ว
ก็ประมาณสามปีฮะ
ครับถามได้ไหมว่ายอดขายเท่าไหร่ครับ
ยอดขายน้อยมากครับก็ตกแล้วปีหนึ่งประมาณสัก สามสี่ แสนบาทครับ
โอเค ครับ
โรงโรงงานนี่ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ
สามสิบ
เอ่ออยู่ปทุมธานีครับอำเภอลำลูกกาครับ
แล้วกำลังการผลิตเป็นยังไงครับ
กำลังการผลิตเอ่อจริงๆผมสามารถผลิตได้ถึง เอ่อเดือนละ สองหมื่น ชิ้นด้วยเครื่องจักรที่เรามีอยู่นะฮะซึ่งถ้าเทียบเป็นแล้วเนี่ยเดือนหนึ่งสามารถผลิตได้ถึงประมาณ สองถึงสาม แสนบาทต่อเดือน
คือคือโดยโดยธรรมชาติของ รายการหรือ Shark Tank เนี่ย การที่มาหาเงินทุนเนี่ยนะฮะมันมันไม่เหมาะที่จะเอาเงินทุนไปซื้อหุ้น ของผู้ถือหุ้นเก่าๆ การที่มาขอทุนเนี่ยมันเพื่อเอาไปขยายธุรกิจโดยตรง
อ๋อครับ
นะครับในการการถ้าให้ผมมองโดยรวมเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะที่อยากจะ ยกอันนี้ยกธุรกิจเนี่ยหรือยกโน้ตฮาวเนี่ยให้กับใครคนหนึ่ง แล้วแล้วเราก็เหลือไว้นิดหน่อยหรือเป็นค่า
อ่าถูก
fee
ครับ
royalty fee หรือ know how fee ที่เก็บกินไปเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าให้ผมมองนะ
ครับมองลักษณะนี้ก็ถูกครับ
ผมมอง อ่าผมมองว่าคุณมาหา Shark แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วก็ทำสัญญากับ Shark ใครก็ได้เนี่ยแปดสิบ ยี่สิบเนี่ย ค่าทนายทำสัญญาอย่างเดียวเนี่ยมันจะเกิน สองล้านแล้ว ถ้าสูตรนี้นะวันนี้ผมผมผ่านก่อน
ถ้าต้องลงทุนแล้วต้องมาขายน้ำพริกนี่ผมคงไม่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 ไหวจริงๆครับก็เอาผ่านนะครับ
คือดิฉันเป็นคนไม่ถนัดเรื่องตรงเนี้ย แต่มีความรู้สึกว่ามันน่าชื่นชมอะ
ครับ
และอีกใจหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าเรายังไม่ได้ข้อมูลที่แม่นน่ะ เพราะเราเดินทางต่างประเทศบ่อยมาก แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราเห็นน่ะ ขอบายนะจ๊ะ
อ๋อครับขอบพระคุณครับนะครับ
แต่ขอให้กำลังใจนะคะค่ะ
อันดับแรกเลยคือพี่ต้องการจะ ขายหุ้นถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันซึ่งซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเหลือเกินในในอนาคตของของตัวนี้นะครับ
อ๋อครับ ครับ
บวกกับว่าบวกกับว่าผมเองก็ต้องบอกว่าความรู้ด้านสินด้านด้านอาหารน้อยมากเพราะฉะนั้นผมไม่รู้จะ
อ๋อครับ
contribute แบบไปช่วยพี่ได้ยังไงเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลนี้ผมต้องขอผ่านนะครับขอบคุณครับ
อ๋อครับ
คือต้องบอกว่าผมผมเป็นห่วงนิดนึงว่าตรงที่ ผมขาย beverage ผมขายพวกเบียร์น้ำโซดานะครับไอ้ line product ตัวนี้มันเป็นไลน์ของของน้องชายผมซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่ได้ดูตรงนี้อยู่เขาจะดูเรื่องอาหารเรื่องอะไรเงี้ยคือถามผมผมผมไม่อาจไม่สามารถช่วยได้
ครับ
เพราะว่ามันไม่ตรงกับสิ่งที่ ผมดูเพียงแต่ว่า
อ๋อครับ
ถ้าสมมุติว่าในอนาคตเดี๋ยวเราไปคุยกันให้ให้ทางคนที่เขาผมสามารถจะแนะนำได้ว่าใคร
ครับ
สามารถทำตรงนี้ได้เพราะผมก็บอกว่าผมก็เสียดาย ในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอะปัญญาของของคุณอาจจะต้องไปลองคุยกันดีๆคุยดูในเรื่องของ product จริงๆแล้วผมจะแนะนำให้ได้นะแต่ว่าแต่ว่าอันนี้อันนี้ก็ต้องขอ
อ๋อครับ ยินดีครับ
ขอผ่านตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน
ขอบคุณครับ
นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ควรจะขายขาด
ขาย
ใช่
เป็นโมเดลขายขาดแล้วก็จบแล้วก็หา
ขาดอืมก็เหมือนเอาสูตรมาขาย
ของ ใหม่ๆไปเรื่อยๆ
royalty fee ไปเงี้ยครับ